เอาจังสี่ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะเช้านี้ตื่นสายก็เลยกับข้าวยังไม่เสร็จจ้า อ่า สิลองเอาเป็นเน็บไว้อยู่ดอกเพียนพี่น้องเพื่อมันเพื่อมันเกิดใหม่ จะได้เก็บเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ผักเป็นยังเหลืออยู่พี่น้อง เป็นดอกแค อันนี้ก็เป็นผักโหม ยาก กระจกงานพอดีพี่น้องแล้วเช้าแล้วแรงแล้วแล้วเช้าเลยเนาะค่ะ กินสดๆก็ต้องลวก กินสดๆเนาะยังเหลืออยู่ยายก็เสียมาเด็ดเนาะค่ะเนาะ เด็ดทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นผักเม็ก กินกับโปน บ่รู้ว่าหากมันที่ยังเหลือนี่มันมันปลูกได้หรือเปล่าก็บ่รู้พี่น้องปลูกได้บ่ฮู้พี่น้องจ้าที่เหลือแบบนี้ทิ้งก็ไปปลูกใหม่ อันนี้ก็เป็นผักเมกเนาะค่ะเนาะ ผักเมกก็อ่อนอ่อนพี่น้องจ้า ผักเมกนี่ก็ อ่า สิลองเอาเป็นเน็บไว้อยู่ดอกเพียนพี่น้องเพื่อมันเพื่อมันเกิดใหม่ จะได้เก็บเนาะค่ะเนาะ เอาไปปลูกได้บ่น้อนี่คันเอาไปปลูกไว้แม่ลำดวนก็อย่าไปปลูกเพื่อจะได้เก็บอีกเนาะค่ะ หลายอยู่เด้พี่น้อง มาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ เอาจังสี่ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะเช้านี้ตื่นสายก็เลยกับข้าวยังไม่เสร็จจ้า มาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ กินสดๆก็ต้องลวก กินสดๆเนาะทิ้งก็ไปปลูกใหม่ อันนี้ก็เป็นผักเมกเนาะค่ะเนาะ ผักเมกก็อ่อนอ่อนพี่น้องจ้า ผักเมกนี่กับ ปลาย่างนะคะ แช่น้ำก่อนเด็ดผักค่ะเด็ดผักลอกไปเนาะพี่น้อง เด็ดดอกแค อันนี้ก็ผักเป็นยังเหลืออยู่พี่น้อง เป็นดอกแค อันนี้ก็เป็นผักโหม ก็แช่ปลาย่างไปอยู่ชะตุ่มจังสันกับบ่เปื่อยได้พี่น้องต้องแช่น้ำก่อนเนาะค่ะปลาย่าง ต้มจังได้กับบ่เปื่อยดอกแข็งมันแข็งเอาไปปลูกได้บ่น้อนี่คันเอาไปปลูกไว้แม่ลำดวนก็อย่าไปปลูกเพื่อจะได้เก็บอีกเนาะค่ะ หลายอยู่เด้พี่น้อง ปลาย่างนะคะ แช่น้ำก่อนเด็ดผักค่ะเด็ดผักลอกไปเนาะพี่น้อง เด็ดดอกแค เขากับบ้านได้สุกอยู่พี่น้องเด็ดผักก็เด้อจ้ะเด้อ เจ้านี้มาเด้อพี่น้องบ่มีเด้อนี่เด้อซื้อเพิ่นมาก็เด็ดออก เด็ดออกเนาะค่ะเนาะ มามาเด็ด ซื้อเพิ่นปลาย่างนะคะ แช่น้ำก่อนเด็ดผักค่ะเด็ดผักลอกไปเนาะพี่น้อง เด็ดดอกแค เมื่อนี้สิเฮ็ดแนวกินหยังพี่น้อง แซ่ปลาย่าง นี่คือปลาย่าง ย่างมาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ มามาเด็ด ซื้อเพิ่น บ่รู้ว่าหากมันที่ยังเหลือนี่มันมันปลูกได้หรือเปล่าก็บ่รู้พี่น้องปลูกได้บ่ฮู้พี่น้องจ้าที่เหลือแบบนี้แข็งเนาะค่ะเนาะแช่น้ำสักพักหนึ่งค่อยเอาไปต้มปลาย่าง วันนี้ป่น กินสดๆก็ต้องลวก กินสดๆเนาะเอาไปปลูกได้บ่น้อนี่คันเอาไปปลูกไว้แม่ลำดวนก็อย่าไปปลูกเพื่อจะได้เก็บอีกเนาะค่ะ หลายอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ก็ผักเป็นยังเหลืออยู่พี่น้อง เป็นดอกแค อันนี้ก็เป็นผักโหม มาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ อ่า สิลองเอาไปเน็บไว้อยู่ดอกเพียนพี่น้องเพื่อมันเพื่อมันเกิดใหม่ จะได้เก็บเนาะค่ะเนาะ เอาจังสี่ออกกันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะเช้านี้ตื่นสายก็เลยกับข้าวยังไม่เสร็จจ้า เอาไปปลูกได้บ่น้อนี่คันเอาไปปลูกไว้แม่ลำดวนก็อย่าไปปลูกเพื่อจะได้เก็บอีกเนาะค่ะ หลายอยู่เด้อพี่น้อง มามาเด็ด ซื้อเพิ่นมาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่าหากมันที่ยังเหลือนี่มันมันปลูกได้หรือเปล่าก็บ่รู้พี่น้องปลูกได้บ่ฮู้พี่น้องจ้าที่เหลือแบบนี้มาเด้อพี่น้องบ่มีเด้อนี่เด้อซื้อเพิ่นมาก็เด็ดออก เด็ดออกเนาะค่ะเนาะ มามาเด็ด ซื้อเพิ่นก็แช่ปลาย่างไปอยู่ชะตุ่มจังสันกับบ่เปื่อยเด้พี่น้องต้องแช่น้ำก่อนเนาะค่ะปลาย่าง ต้มจังได้กับบ่เปื่อยดอกแข็งมันแข็ง กระจกงานพอดีพี่น้องแล้วเช้าแล้วแรงแล้วแล้วเช้าเลยเนาะค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดแนวกินหยังพี่น้อง แซ่ปลาย่าง นี่คือปลาย่าง ย่าง เอาเกสรเอาเกสรจังสีออก เอาไปลวกเนาะค่ะพี่น้องบางเทียบางคนเพิ่นก็บ่เอาออกพี่น้องมาเด้พี่น้องบ่มีเด้อนี่เด้อซื้อเพิ่นมาก็เด็ดออก เด็ดออกเนาะค่ะเนาะ เอาเกสรเอาเกสรจังสีออก เอาไปลวกเนาะค่ะพี่น้องบางเทียบางคนเพิ่นก็บ่เอาออกพี่น้องแข็งเนาะค่ะเนาะแช่น้ำสักพักหนึ่งค่อยเอาไปต้มปลาย่าง วันนี้ป่น ก็แช่ปลาย่างไปอยู่ชะตุ่มจังสันก็บ่เปื่อยเด้พี่น้องต้องแช่น้ำก่อนเนาะค่ะปลาย่าง ต้มจังได้ก็บ่เปื่อยดอกแข็งมันแข็ง มื้อนี้สิเฮ็ดแนวกินหยังพี่น้อง แซ่ปลาย่าง นี่คือปลาย่าง ย่างมาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ เอาจังสีออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะเช้านี้ตื่นสายก็เลยกับข้าวยังไม่เสร็จจ้ามาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ จาก กระจกงานพอดีพี่น้องแล้วเช้าแล้วแรงแล้วแล้วเช้าเลยเนาะค่ะ ก็แช่ปลาย่างไปอยู่ชะตุ่มจังสันก็บ่เปื่อยเด้พี่น้องต้องแช่น้ำก่อนเนาะค่ะปลาย่าง ต้มจังได้ก็บ่เปื่อยดอกแข็งมันแข็งมาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ จาก กระจกงานพอดีพี่น้อง แล้วเช้าแล้วแรงแล้วแล้วเช้าเลยเนาะค่ะ เอาจังสีออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะเช้านี้ตื่นสายก็เลยกับข้าวยังไม่เสร็จจ้า อันนี้ก็ผักเป็นยังเหลืออยู่พี่น้อง เป็นดอกแค อันนี้ก็เป็นผักโหม บางคนก็ไม่เอาออกแต่แม่ลำดวนก็เด็ดออกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ดอกใดสีบานๆแล้วก็เด็ดออกนิดนึง เอาจังสีออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตทำงานก่อนนะคะเช้านี้ตื่นสายก็เลยกับข้าวยังไม่เสร็จจ้ายังเหลืออยู่ยายก็เสียมาเด็ดเนาะค่ะเนาะ เด็ดทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นผักเม็ด กินกับโปน มาเด้อพี่น้องบ่มีเด้อนี่เด้อซื้อเพิ่นมาก็เด็ดออก เด็ดออกเนาะค่ะเนาะ มาเด้พี่น้องบ่มีเด้อนี่เด้อซื้อเพิ่นมาก็เด็ดออก เด็ดออกเนาะค่ะเนาะ มาแล้วมันแข็งพี่น้อง แช่น้ำไว้ก่อน สิต้มป่นพี่น้อง ได้ผักมาแล้วสิต้มป่นเด้อค่ะเด้อ